ทีนี้เรามาดูท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้คานธีอยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับ ดันสาย 2 ช่องที่ 12จากนั้นมาช่องที่ 10 ของสาย 2 นะ 10 9 สาย 3 ช่องที่ 11 10 สาย 4 ช่องที่ 12 11 สาย 5 ช่องที่ 12 11 จากนั้นถอยมาช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 6 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 5 ช่องที่ 8 11 แล้วก็ลงมาสาย 4 ช่องที่ 9 hammer on มา 12 push off มา 9 สาย 5 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 9 ก็มาสาย 3 ช่องที่ 10 11 ช้าๆ 10 9 3 11 10 สาย 4 12 11 สาย 5 12 11 8 สาย 6 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 5 ช่องที่ 8 11 สาย 4 ช่องที่ 9 hammer on มา 12 off มา 9 สาย 5 ช่องที่ 11 สาย 4 ช่องที่ 9 สาย 3 ช่องที่ 10 ช้าๆสไลด์ไปถึงช่องที่ 18 สาย 3 ครับช่อง 18 ลงมาสาย 2 ที่ 18 ขยับมาช่องที่ 19 สาย 2 ดันไปจากนั้นก็ลงมาสาย 1 ช่องที่ 19 hammer on แล้วก็ถอยไปช่องที่ 16 ตรงนี้จะเป็น 16 19 16 สาย 2 ช่องที่ 18 15 18 5 15ก็เหมือนกัน 15 กับ 18 กับตรงนี้ก็ hammer on กับ push off แล้วสาย 3 ช่องที่ 18 สาย 3 ที่ 18 นะครับ สาย2 19สาย2ที่18แล้วลงมา19 16ครับ on pull off สาย2ก็18กับ15สาย3ช่องที่18จากนั้นก็ขยับมาเป็น สาย3ช่องที่19กับ18 2ครั้ง ถอยมาช่องที่16กับ18 hammer on pull off แล้ว14กับ16แล้วก็13กับ4ครับ นะครับ แล้วก็มา16สาย3ช่องที่16แล้วก็มาสาย2ที่14ดันขึ้นไปเครื่องเสียง คลายลงมาขึ้นมาสาย3ช่องที่16ลงไปสาย2ที่14สไลด์มาถึงช่องที่18 19ตรงนี้21ดิ ตรงนี้18 20 21มาดันสาย1ช่องที่19แล้วก็ลงมา19สาย2ที่21มาจบที่สาย2ที่18ทีนี้สไลด์ทิ้งไป เนี่ย สาย1ช่องที่19ดังเสียง ลงมาปกติ19สาย2ที่21 18หมดแล้วครับค่อนข้างยากนิดนึงนะครับขอบคุณครับ